ก่อนจะไปชมคลิป ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ YouTube Bell China Dolls และ Moves by Bell China Dolls ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะครูเบล China Dolls นะคะ วันนี้นะคะก็มีทิปของการหายใจนะคะ จะมาแบ่งปันกับทุกคนค่ะ เรื่องของการหายใจที่ทำให้ปอดของเรานั้นขยายมากขึ้น มีความยืดหยุ่นมากขึ้น กักเก็บลมได้มากขึ้น และปอดของเราจะได้มีความแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองนะคะ ในยุคที่เราต้องรักษาดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรงแล้ว เรื่องของอวัยวะภายใน การหายใจก็ช่วยได้เช่นกันค่ะ วันนี้เบลได้นำศาสตร์ของโยคะนะคะ ที่เป็นการหายใจ long and deep นะคะ มาฝากทุกคนกัน นั่นก็คือการหายใจที่เข้าไปยาวและลึกและกักเก็บลมหายใจได้มากขึ้น นั่นเองค่ะ เวลาฝึกนะคะไม่ยากเลยค่ะ ง่ายๆเลยเราก็จะต้องนั่งหลังตรง จริงๆไม่ต้องนั่งที่พื้นก็ได้นั่งเก้าอี้ก็ได้นะคะ แต่ขอให้หลังของเรานั้นตั้งตรงแบบนี้ตัวไม่เอนไปข้างหน้าหรือข้างหลังหรือไม่นั่งหลังค่อมนะคะ ให้ยืดหลังให้ตรงแล้วก็เก็บซี่โครงคืออย่าให้หลังแอนออกไปแบบนี้นะคะ ทีนี้เวลาหายใจเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราหายใจเข้าไปลึกแค่ไหน ให้คิดง่ายๆแบบนี้ค่ะ เราจะแบ่งออกเป็น3ส่วน3โซนด้วยกันก็คือบริเวณทรวงอกก็คืออก บริเวณด้านข้างก็คือซี่โครงหรือ rib cage และก็บริเวณท้อง บริเวณท้องนี่ก็คือจริงๆเราหมายถึงกระบังลมนะคะ เพราะบริเวณตรง rib cage ของเราเนี่ยจะมีกระบังลมขึงอยู่ไดอะแฟรมอยู่ตรงนี้นะคะ เวลาที่ลมหายใจเข้าไปเนี่ยกระบังลมมันจะหดตัวลงไปด้านล่างนะคะ อากาศมันจะเข้าไปในปอดของเรานั่นเอง ทีนี้บางคนนึกว่าหายใจลงมาถึงท้องไปถึงกระเพาะไม่ใช่นะคะ เป็นการหายใจที่เราเหมือนคิดว่าโอเคลมหายใจของเราเนี่ยมันทำให้อกเราขยายขึ้น ซี่โครงของเราบานเปิดออก แล้วก็ท้องของเราก็จะป่องขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้เราไม่จำเป็นต้องซีเรียสว่าอุ้ยต้องนับให้ได้เท่าไหร่ 10 วิ 5 วิ ในช่วงเริ่มต้นให้ทุกคนคิดถึง 3 จังหวะตรงนี้ เมื่อเรารู้สึกว่าลมหายใจเข้าไปที่อก เข้าไปถึงริบเคจและทำให้ท้องของเรายืดออกมาแล้วเนี่ย เราก็ผ่อนลมหายใจออก ท้องก็จะค่อยๆแฟบลง ริบเคจก็จะค่อยๆเก็บ ซี่โครงก็จะค่อยๆบีบเข้าหากัน อกก็จะค่อยๆยุบลงนะคะ เราลองไปฝึกพร้อมๆกันดู เราก็เอามือนะคะวางไว้ที่บริเวณช่วงซี่โครงที่อยู่ด้านซี่ล่างๆนะคะ ตรงที่อยู่ใกล้ๆกับบริเวณ abdominal หรือหน้าท้องของเรานะคะ คือบริเวณใกล้ๆไดอะแฟรม ทีนี้เราจะเริ่มจากการหายใจเข้านะคะ ให้นึกถึงอก แล้วก็ซี่โครงแล้วก็ท้อง เดี๋ยวจะสังเกตเห็นว่ามือของเบลจะขยับออกนะคะ ไปลองทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ใครที่ฝึกนะคะบางทีอาจจะใช้หลักการของเหมือนกันแล้วที่เรานั่งสมาธิหลับตาไปด้วยก็ได้นะคะเป็นการฝึกสมาธิไปด้วยก็จะดีมากเลยเพราะว่ามันก็จะเป็นเรื่องของการที่ช่วยให้เราเนี่ยมีสมาธิในการทำงานแล้วก็ปล่อยวางมากขึ้นนะคะก็ลองทำกันดูนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะปลอดภัยห่างไกลโรคนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ